สนับสนุนข่าวโดย Link ผู้นำระบบสัญญาณ มาตรฐานอเมริกา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับผู้ชมนะคะเข้าสู่ What's New Voice of South เราคุยทุกเรื่องค่ะ แล้วก็มาติดตามเรื่องราวของข่าวสารกันนะคะ วันนี้ยังอยู่ในช่วงของเทศกาลกินเจวันที่ 2 นั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เราไปเริ่มต้นกันด้วยการเปิดเทศกาลกินเจอย่างเป็นทางการที่บริเวณถนนศุภสารรังสรรค์ในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่กันค่ะ เมื่อวานนี้นะคะ นายพีรศิลป์พันเพ็งรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเป็นประธานเปิดงานเทศกาลกินเจหาดใหญ่ครั้งที่ 14 อย่างเป็นทางการนะคะ ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ 23 กันยายนถึง 2 ตุลาคมค่ะ ณ บริเวณสวนหย่อมศุภสารรังสรรค์หน้ามูลนิธิท่งเซียซิ่งตึงค่ะ โดยในปีนี้นะคะจัดขึ้นภายใต้แนวคิดกินเจถูกปากถูกใจถูกอนามัยไร้แอลกอฮอล์ค่ะ และกินอย่างพอเพียงเลี้ยงคนทั้งเมืองนะคะ ท่ามกลางชาวเมืองหาดใหญ่และนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ ทั้งไทย มาเลเซีย และสิงคโปร์เนี่ยเดินทางมาเที่ยวอย่างเนืองแน่นกันเลยทีเดียวนะคะ ด้านคุณสุรพลกัมพลานนท์วัฒน์ค่ะนายกสมาคมสมาพันธ์ธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดสงขลานะคะ ก็กล่าวถึงการจัดงานกินเจในปีนี้ค่ะว่าภายในงานของแต่ละคืนก็จะมีขบวนแห่สิงโตนะคะ แล้วก็รวมถึงมังกรทองค่ะ และพระจากศาลเจ้าต่างๆไปรอบๆตัวเมืองหาดใหญ่ เพื่อความเป็นสิริมงคลเริ่มต้นเทศกาลกินเจของเมืองหาดใหญ่นะคะสำหรับไฮไลท์ของงานเทศกาลกินเจในปีนี้ค่ะ ก็จะมีการออกร้านจำหน่ายอาหารเจนะคะ จากร้านอาหารและโรงแรมชื่อดังกว่า 108 ร้าน 108 เมนูนะคะ การแสดงโชว์มังกรทองพ่นน้ำค่ะ สิงโตเล่นน้ำจากดอกเหมยจังหวัดนครสวรรค์เนี่ยมีทุกค่ำคืนเลยนะคะพี่นัท
ค่ะ
ซึ่งคุณสุรพลเนี่ยก็ได้กล่าวเพิ่มเติมอีกนะคะว่าในช่วงของเทศกาลกินเจของอำเภอหาดใหญ่ในปีนี้เนี่ยห้องพักในเมืองหาดใหญ่กว่า 20,000 ห้อง ก็ถูกจองล่วงหน้าเต็มทั้งหมดตลอดทั้ง 10 วันของการจัดงาน ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นนักท่องเที่ยวจากทางมาเลเซียและก็สิงคโปร์คาดว่าในปีนี้เนี่ยจะมีเงินสะพัดนับร้อยล้านบาทกันเลยทีเดียวค่ะ